จะสร้างบ้านจริงๆหรอไม่ใช่ว่าเห็นน้องจะทำงานแล้วแล้วไปเบียดเบียนมันที่หลังล่ะ
หนูเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว เราจะได้มีบ้านเป็นของตัวเองสักที มันหมายความว่าไงอะแม่
จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ทำไมแกก็ยังอยู่ที่นี่
เราไม่ถามหมวยก่อน
ยังไงพลอยก็ให้แกอยู่ด้วย
งั้นก็เชิญอยู่ด้วยกันไปเถอะ ในที่สุดเราก็มีบ้านเป็นของตัวเองสักทีนะแม่
ฉันไม่คิดว่าแกจะทำสำเร็จจริงๆ
ต่อไปเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปเช่าห้องอยู่กันแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้ให้พี่หมวยแวะรับกลับนะ
พลอยกลับเองได้ค่ะไม่ต้องให้พี่มารับหรอก
วันนี้น้องจ่ายค่าเทอมอะเตรียมให้แล้วใช่ไหม
เตรียมไว้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่หมวย
ตั้งใจเรียนล่ะ
ไปไปกันได้แล้วเดี๋ยวจะสาย
ไปก่อนนะคะแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะลูก
พี่แป้ง สวัสดีค่ะ อ่ะ
หมวยนี่เก่งนะคะ ขยันทำงานตั้งแต่ตอนเรียนจนตอนนี้มีงานดีๆทำแล้ว
หมวยรู้ว่าที่บ้านเราอะลำบากก็ต้องดิ้นรนเพื่อแม่กับน้องน่ะ
ป้าหน่องก็เก่งค่ะ เลี้ยงลูกให้เก่งขนาดนี้ อนาคตหมวยต้องได้ดีแน่นอนค่ะ
แต่ป้าว่านะพลอยหัวดีกว่าหมวยมันแค่ขยันความคิดความอ่านน่ะมันสู้พลอยไม่ได้หรอก วันหนึ่งพลอยจะช่วยให้ที่บ้านหลุดพ้นความลำบากป้าเชื่อแบบนั้น
อ๋อค่ะ แป้งว่าก็ดีทั้งสองแหละค่ะ
เออแล้วนี่จะไปทำงานเหรอ
ใช่ค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
แม่หวัดดีพี่หมวยหวัดดี
หวัดดีจ้ะลูกเป็นยังไงบ้างฝึกงานวันนี้เหนื่อยไหมนี่แม่ให้พี่หมวยอ่ะแวะซื้อขาหมูของโปรดพลอยด้วยนะ
เหนียวตัวขออาบน้ำก่อนละกัน เออเดือนหน้าฝึกงานเสร็จแล้วยังมีโปรเจกต์จบอีกเทอมนึงอ่ะเพราะว่าจะขอแม่ไปอยู่กับเพื่อน
ได้สิลูก
พี่หมวยพลอยขอเงินเพิ่มเดือนละสองพันได้ไหมอ่ะไปอยู่กับเพื่อนอยากช่วยมันจ่ายค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
ให้น้องมันไปเถอะน้องมันจะเรียนจบแล้วจ่ายเพิ่มอีกแค่ไม่กี่เดือน
เริ่มเดือนหน้าใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะหามาให้แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
จะสร้างบ้านจริงๆหรอสร้างบ้านครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช้เงินบาทสองบาทนะ
หมวยรู้แม่ หมวยเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้ว
อืมตามใจแล้วกันแต่อย่าให้เดือดร้อนมาถึงแม่กับน้องนะ ไม่ใช่ว่าเห็นน้องจะทำงานแล้วเลยคิดจะสร้างบ้านขึ้นมาแล้วไปเบียดเบียนมันที่หลังล่ะ
หมวยจัดการได้น่ะ หนูเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว เราจะได้มีบ้านเป็นของตัวเองสักที
พี่ได้ข่าวว่าจะสร้างบ้านแม่ใหม่เหรอ ใกล้เสร็จยังอะ
ก็สร้างอยู่ด้วยกันนี่แหละพี่ ตอนนี้ก็เหลือติดตั้งพวกสายไฟอะ
หมวยนี่เก่งจังเลยนะ เก็บตังค์มากี่ปีเนี่ย ถึงได้สร้างบ้านได้ขนาดเนี้ย
ก็เก็บตอนทำงานนี่แหละค่ะ เก็บไปสร้างไป
แล้วนี่ออกค่าใช้จ่ายคนเดียวเลยเหรอ หรือว่าพลอยช่วยออกด้วย
หมวยจ่ายคนเดียวค่ะพลอยเขาเพิ่งทำงานได้ไม่นานเลยยังไม่มีเงินเก็บเท่าไหร่
แล้วบ้านเป็นชื่อใครล่ะ
ก็สร้างบนที่ดินแม่พี่ ก็เป็นของที่บ้านนี่แหละ
เอาเหรอ พี่ก็นึกว่าแม่โอนที่ดินให้หมวยแล้วซะอีก
พลอยชอบไหมล่ะบ้านหลังนี้
ชอบค่ะแม่ มีตั้งสองชั้น กว้างกว่าเดิมด้วย ไม่ต้องอยู่ห้องเช่าแคบๆเหมือนเดิม
งั้นเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่า ไปดูข้างในกันดีกว่า หมวย เมื่อไหร่แกจะซื้อทีวีใหม่สักที เอาแบบที่น้องมันอยากได้อ่ะ
ที่มีอยู่ก็ใช้ได้ไม่ใช่เหรอแม่
พลอยมันจะซื้อรถก็ให้น้องจัดการตรงนั้นไป ส่วนเรื่องในบ้านแกก็จัดการเอาเอง
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะพี่หมวย พี่หมวย เดือนนี้หมุนไม่ทันเลยอะมีให้ฉันสักสองสามพันไหม
ให้น้องมันไปหน่อยเถอะ พลอยมันต้องออกสังคมบ่อย
ให้ได้ แต่คืนไหมล่ะ แกก็ทำงานแล้ว เงินเดือนก็มากกว่าฉันด้วย
ก็น้องมันเก่งกว่า เรื่องนี้ก็ว่าไม่ได้นะ
หมวยไม่ได้มองแบบนั้น มันโตแล้วก็ควรจัดการตัวเองได้ ไม่ใช่ว่ามีพี่แล้วจะใช้เงินยังไงก็ได้
เออ คืนก็ได้ แต่อย่าคิดดอกแล้วกัน
อืม โอนให้ละ
เป็นพี่น้องกันก็ต้องช่วยกันเนอะ
ขอบคุณค่ะ
มันหมายความว่าไงอะแม่
อะไรของแกหมวย
ทำไมแม่โอนที่ดินให้พลอยแล้วไม่ถามหมวยก่อน
ก็นี่มันที่แม่ ฉันจะให้พลอยต้องขออนุญาตแกเหรอ
แล้วบ้านหมวยล่ะ หมวยคิดว่าแม่จะเก็บที่ดินนี้ไว้ยาวๆ หรือถ้าจะโอนมันก็ควรมันของหมวยหรือเปล่า
ทำไมล่ะ ฉันให้พลอยแล้วมันผิดเหรอ แล้วพลอยมันก็น้องแกไม่ใช่เหรอหมวย
แต่นี่มันเป็นบ้านหมวยนะ หมวยเป็นคนสร้างมา
บ้านแก แต่เนี่ยที่ดินฉัน มันก็เหมือนเป็นของฉันแหละ ฉันจะยกให้ใครก็ได้
แม่ ใจเย็นก่อนนะ
แกไปบอกแม่ให้ยกที่นี่ให้แกใช่ไหมพลอย
เปล่านะ ฉันไม่ได้ทำแบบนั้น
ฉันเป็นคนยกให้พลอยเอง แม่ไม่อยากให้มีปัญหาที่หลัง ถ้าแม่ไม่อยู่ว่าแกสร้างบ้านที่นี่แล้วยึดทุกอย่างไป แล้วพลอยจะไปอยู่ไหน น้องยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนะ
แล้วหมวยจะไปอยู่ที่ไหน
แกก็อยู่ที่นี่ไง ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม
พลอย แกจะเอาบ้านที่ฉันสร้างมากับมือไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ทำไม แกก็ยังอยู่ที่นี่ ให้มันเป็นชื่อพลอยอะดีแล้ว ยังไงพลอยก็ให้แกอยู่ด้วย
แล้วทำไมมันเป็นชื่อหมวยไม่ได้ หมวยเป็นคนสร้างมันมานะ
ยังไงเราก็ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะพี่ บ้านหลังนี้มันก็เป็นของพวกเราทุกคนอะ
แกพูดแบบนี้ แกเห็นด้วยกับแม่สินะ งั้นก็เชิญอยู่ด้วยกันไปเถอะ
พี่แกมันเก่ง ดูแลตัวเองได้ เดี๋ยวมันก็หาเงินสร้างบ้านใหม่ได้อีก
ฮัลโหลพี่หมวย เป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ ทำไม
กลับมาอยู่บ้านแล้วไหม พี่ออกไปจากบ้านก็หลายเดือนแล้วนะ แม่ถามถึงทุกวันเลย
ฉันจะกลับไปทำไม ในเมื่อมันไม่ใช่บ้านของฉัน
พี่หมวย แต่
ขอบคุณนะคะหัวหน้าที่เข้าใจ
ขอให้ลุงของเธอหายไวๆนะ ดูเธอจะรักลุงคนนี้มากเลย
ถึงเขาไม่ใช่พ่อแท้ๆ แต่เขาก็เลี้ยงบางนามาอย่างดีเลยค่ะ ตอนนี้คุณลุงเขาป่วยหนัก หนูขอเข้างานสายหน่อยนะคะ แต่จะกลับช้า ทดแทนเวลาที่มาสายในตอนเช้าอะค่ะ
ไม่ต้องหรอก แค่ทำงานตัวเองให้เสร็จก็พอ จะได้รีบกลับไปดูลุงเขาด้วย
หนูต้องขอบคุณจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไร ฉันสนับสนุนทุกความกตัญญูอยู่แล้ว เราต้องรู้จักสำนึกบุญคุณผู้ใหญ่ทุกคน ชีวิตจะได้เจริญนะ อย่างฉันน่ะก็มีพี่ชายอยู่คนนึง เขาเป็นพี่ชายคนละพ่อ ดูแลฉันดีมากๆเลยนะ ทำให้ฉันมีอย่างทุกวันนี้ได้ แต่น่าเสียดาย ยังไม่ได้ตอบแทนเขาเลย เขาก็มาด่วนจากไปซะก่อน แล้วพลอยล่ะ มีใครที่มีพระคุณกับเราขนาดนี้นอกจากพ่อกับแม่ไหม
มีค่ะ แม่ แม่ แม่
กลับมาแล้วเหรอลูก ติดต่อหมวยได้บ้างไหม
พลอยโทรไปทุกวันเลย บางวันก็คุยบ้าง บางวันก็ไม่ได้คุย ส่งข้อความไปก็ไม่ค่อยตอบ
แล้วหมวยถามถึงแม่บ้างไหม
ก็ถามว่าแม่สบายดีไหม แต่ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเยอะค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าเขาปลอดภัย พี่หมวยเขาเก่ง เขาไม่เป็นอะไรหรอกแม่
หมวยจะกลับมาหาเราไหม แม่ไม่คิดว่าหมวยจะโกรธขนาดนั้น ที่ผ่านมาเห็นหมวยให้พลอยได้ตลอด พวกแกเป็นพี่น้องที่รักกันดี แต่แม่ไม่คิดว่าเพราะเรื่องเนี้ยทำให้หมวยต้องไปจากที่นี่ แล้วพลอยรู้หรือยังว่าหมวยไปอยู่ที่ไหน
ไม่รู้เลยค่ะ รู้แค่ว่าบริษัทที่พี่หมวยทำงานอยู่ปิดตัวลง แล้วพลอยก็ถามนะว่างานใหม่พี่หมวยทำอะไร แต่เขาก็ไม่ตอบ
ขอบคุณนะคะ
ยังโกรธแม่กับน้องอยู่เหรอ พี่เข้าใจนะหมวย หมวยคงเสียใจมาก
เขาคงคิดว่าหมวยเก่ง หมวยสู้ เดี๋ยวก็คงไปเริ่มสร้างอะไรใหม่อีกก็ได้ละมั้ง
ว่าน้องคิดได้ยังไง ว่าวันหนึ่งหมวยจะทิ้งน้อง เลยไปยกที่ให้พลอยแบบนั้นน่ะ
คงคิดว่าพลอยจะไม่ทิ้งหมวยมั้ง ก็เลยยกกรรมสิทธิ์ไปให้พลอยทุกอย่าง
เรื่องงานล่ะ
ก็ตกงานกระทันหันนะคะ กำลังหางานใหม่อยู่ ดีนะที่มีเงินชดเชย
ลำบากเลยสิหมวย
ก็ต้องปรับตัวค่ะ
แล้วหมวยคิดจะไปหาแม่กับน้องบ้างไหม สองคนนั้นตามหาหมวยหรือเปล่า
หมวยขอตัวไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ
วันนี้น้องจ่ายค่าเทอมเตรียมให้แล้วใช่ไหม
เตรียมไว้แล้วค่ะ
พี่หมวยพลอยขอเงินเพิ่มเดือนละสองพันได้ไหมอะไปอยู่กับเพื่อนอยากช่วยมันจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะ
ให้น้องมันไปเถอะน้องมันจะเรียนจบแล้วจ่ายเพิ่มอีกแค่ไม่กี่เดือน
โอนให้ละ
เป็นพี่น้องกันก็ต้องช่วยกันเนอะ
พี่หมวย กลับบ้านนะพี่ กลับไปอยู่บ้านเรา
ฉันเสียความรู้สึกอะ ไม่อยากกลับไปให้รู้สึกแย่แบบนั้น
พลอยขอโทษ ที่ทำให้พี่มาลำบากแบบนี้ พลอยขอโทษจริงๆนะ
ฉันลำบากไม่เป็นอะไรหรอก แกกับแม่สบายก็พอแล้ว
ตั้งแต่พี่ไม่อยู่ แม่ก็ซึมทุกวันเลย
ก็อยู่กันสบายไม่ใช่หรอ แกเองก็มีหน้าที่การงานที่ดี คงดูแลแม่ได้ หรือที่อยากให้ฉันกลับไป เพราะอยากหาคนไปดูแลแม่
ไม่ใช่นะพี่ ฉันไม่อยากให้พี่กลับไปดูแลแม่กับฉันแล้ว แต่ฉันอยากให้พี่กลับไปให้ฉันดูแล ที่ผ่านมาพี่ดูแลพวกเรามาเยอะแล้ว ถ้าไม่มีพี่ ฉันก็คงไม่โตมาดีแบบนี้หรอก ฉันยอมรับว่าฉันอยากได้บ้านพี่จริงๆ ตอนนั้นฉันโลภ ฉันคิดแค่ว่าถ้าสร้างบ้านเองฉันคงไม่มีปัญญา แต่ตอนนี้ฉันไม่อยากได้แล้ว กลับมาบ้านแล้วนะ ฉันจะโอนบ้านคืนให้พี่ กลับบ้านเรากันนะ แม่
หมวย หมวย แม่ขอโทษนะลูก แม่เสียใจที่ทำให้ลูกต้องไป แม่ขอโทษนะหมวย
หมวยไม่โกรธแม่หรอก ตอนนี้หมวยก็กลับมาอยู่บ้านแล้ว
พรุ่งนี้เราไปโอนบ้านหลังนี้คืนให้พี่หมวยกันนะ หนูหมายถึงโอนที่ดินให้ด้วยค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันนะลูก
ช่วงนี้พี่พักไปก่อนก็ได้ เหนื่อยมาตลอด
ไม่ได้หรอก ฉันอยู่เฉยไม่ได้ ยังไงก็ต้องทำงาน
ช่วงนี้ก็ถือว่าพักร้อนไปก่อนนะลูก
หมวยสมัครงานทิ้งไว้หลายที่เลย ตอนนี้เหลือแค่รอเรียกค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลพี่เอง เราจะไม่กลับไปลำบากอีกแล้ว
ลูกแม่เนี่ยเก่งทั้งสองคนเลยนะ น่าชื่นใจจริงๆ
คอยไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นซื้อกับข้าวที่พี่กับแม่ชอบไว้ให้
จ้ะลูก